สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามา ดูดอกชวนชมนะครับ ดกๆ บานพร้อมกันนะครับ สวยมากเลยนะครับ สีก็สวยนะครับ บานพร้อมกันทั้งต้นนะครับ ดอกสวยมากนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สีหวานแดงขาวนะครับ สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับก็ดอกดกเหมือนกันนะครับ ดอกออกทุกช่อเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีครีมขาวนะครับ ดอกนี้กำลังบานแล้วนะครับ ดอกเหมือนกุหลาบมากนะครับ ลายชันนะครับ นี่ถ้าบานพร้อมกันก็จะสวยมากเลยนะครับต้นนี้ ดอกดกมากครับ ต้นนี้ก็เป็นสีขาวขอบชมพูนะครับ นี่เทียบกับมือผมนะครับ ดอกใหญ่มากนะครับ สวยเหมือนกุหลาบเลยนะครับ ดอกซ้อนนะครับอันนี้ ดอกอื่นก็ใกล้กำลังจะบานแล้วนะครับ สวยนะครับสีนี้ อันนี้ก็สีแดงนะครับ ดอกซ้อนเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับ แต่ดูดอกนะครับ โอ้โห มีทุกช่อนะครับ ดอก นี่นะครับ ต้นแค่นี้นะครับ เล็กมากนะครับ แต่ดูดอกนะครับ ดกมากครับผม ดอกซ้อนด้วยนะครับ ต้นนี้ก็ใกล้จะบานแล้วนะครับ เต็มที่แล้วนะครับ ดอกดกมากนะครับ มีทุกช่อนะครับ 1 ช่อ 2 ช่อนะครับ 3 ช่อ 4 ช่อนะครับ ข้างล่างอีกนะครับ มีกี่กิ่งก็ออกทุกกิ่งนะครับ อันนี้ถ้าบานพร้อมกันก็สวยเหมือนกันนะครับ สีแดงทั้งต้นเลยนะครับ ต้นนี้ก็สีแดงเหมือนกันนะครับ ออกขาวๆนะครับ แล้วก็ มีขีดตรงขอบ ปลายนะครับ ดอกซ้อนเหมือนกันนะครับ อันนี้ ใบเขาแปลกมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบแบบยาวๆนะครับ เห็นลายกระดูกชัดมากนะครับ อันนี้ก็ดอกใกล้จะบานแล้วนะครับ ดอกออกทุกช่อเหมือนกันครับ ต้นนี้ อันนี้ก็ใกล้บานแล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นสีขาวชมพูนะครับ อันนี้บานหลายวันแล้วนะครับ ดอกดกมากนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะบานแล้วนะครับ สีเหลืองครีม ปลายชมพูนะครับ ดอกซ้อนด้วยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงอุดมทรัพย์นะครับ ดอกไม่ซ้อนนะครับ แต่เวลาออกทีนี่ เป็นพุ่มๆเป็นช่อๆนะครับ เวลาออกเยอะมากนะครับ แดงอุดมทรัพย์นะครับ นี่ดอกใหญ่มากนะครับ เทียบกับมือผม สีสวยแดงสดมากนะครับ เวลาเขาออกเขาจะออกแบบ ช่อหนึ่งหลายหลายดอกมากนะครับ อันนี้ก็ใกล้บานแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เป็นสีครีมนะครับ ชมพู ขอบชมพูนะครับ เหมือนกุหลาบเลยนะครับ ดอกซ้อนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใกล้บานแล้วนะครับ ดอกดกมากนะครับ ออกช่อทุกช่อเลยนะครับ อันนี้ใกล้บานแล้วนะครับ ดอกดกมากนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ดอกซ้อนนะครับ สีแดงนะครับ แดงออก ขอบดำๆนะครับ สวยนะครับต้นนี้ ดอกก็ดกมากนะครับ ใกล้จะบานพร้อมกันแล้วนะครับ ต้นนี้ผมเก็บไว้เพราะว่าลีลาเขาสวยนะครับ เห็นไหมครับ ลีลาเขาแบบพลิ้วไหวมากนะครับ ม้วนไปม้วนมานะครับ แล้วก็ขึ้นมา เป็นกอดอกนะครับ สวยมากนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่รักมากนะครับ เพราะว่า สีขาวใสบริสุทธิ์นะครับ สวยมากนะครับ ดูดอกนะครับ ใหญ่มากนะครับ เทียบกับมือ ดอกใหญ่มากนะครับ ต้นนี้นะ ใครขับรถผ่านบ้านก็ถามตลอดนะครับ ดอกใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ สวยด้วยนะครับ ดอกซ้อน ใหญ่จนเห็นไหมครับ ว่าช่อเขาจะ ห้อยลงมาเลยนะครับ เพราะว่าดอกเขาใหญ่มาก ส่วนใหญ่ที่บ้านผมดอกจะดกมากนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละต้นนี้ออกช่อทุกช่อนะครับ ดอกแบบพึบๆนะครับ ดอกดกมากนะครับ เคล็ดลับนะครับที่ผมใช้อยู่ที่บ้านนะครับ ก็คือนี่เลยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ทำเองนะครับ ทำจนเป็นสีแดงอย่างนี้ถึงจะใช้ได้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ 7 วันให้ทีนะครับ หนึ่งบัวใช้แค่2ช้อนนะครับ ไม้ทำรากแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมว่ารากสวยมากนะครับ อวบอ้วนแล้วก็ใหญ่นะครับ ใบสวยนะครับ ดอกก็กำลังมาแล้วครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ดอกดกจริงๆครับ confirm สวัสดีครับ